ย่อดีกว่า นั่งลงหันหน้า นั่งยอแบบหา
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พืชผลไม้ ตั้งแต่ต้นยอดอกไม้ต้น จันผาฝรั่งมะพร้าว นะครับ กระเจี๊ยบนะครับมะขามป้อม ทั้งหลายเหล่านี้นะครับล้วนแต่ ประชาชนนำมาบริจาคให้นะครับทางวัดก็เลย นำปลูก ในพื้นที่ที่สำนักเขาแม่ชีนะครับ มันจะมีต้น มะนาวนะครับ มีมะนาวมียางพารา มี ปีดียาธร ไม้ประดับโกศลต้นสำโรง กล้วย มะเดื่อ มะม่วง มะตูม สำหรับคณะที่มาในโครงการ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในวันนี้นะครับเป็น ชาว ตำบลดงน้อย มีพระครู เจ้าคณะตำบลหัวสำโรงจากอำเภอแปลงยาว ต้นไม้ที่เราเห็นอยู่นะครับที่มาร่วมวันนี้ก็นำไผ่เลี้ยง <coughs> มาปลูกซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ทำเลที่ปลูกไม้พืชอุปโภคบริโภคนะครับ เห็นตรงนี้ก็จะมี ชะอมมะนาวนะครับ
ออกมาเยอะเกินไปเนาะ
อันนี้จะสาธิตวิธีการปลูกต้นไม้อย่างถูกวิธีนะครับ
แล้วต้องคุณหลง มีเพียงไม่มี
ครับต้องขอยุติการถ่ายทำตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ